ฉีดวัคซีนคุ้มกันจิตง่ายๆ สวัสดีค่ะ วันนี้มา ชวนกันฉีดวัคซีนภูมิคุ้มกันจิตนะคะ คุ้มกันใจของเรานะคะ เพราะว่าเราอยู่ในภาวะของความกลัว ความกังวล ความเครียด และก็นะคะ ตอนนี้ภาวะของเมืองไทยนะคะ อยู่กับคลื่นของความวิตก ความกลัวมากเลย ทุกคนจิตตกหดหู่นะคะ คนที่ไม่ได้ฝึกมานะคะ จากการฝึก ออยู่กับที่นี่เดี๋ยวนี้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้ก็เข้า มาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการฉีดภูมิคุ้มกันจิตของเรานะคะ พามาอยู่กับธรรมชาติแสงแดดนะคะ แล้วก็เสียงน้ำคลื่นบำบัดนะคะ ธรรมชาติท้องฟ้าสีเขียวนะคะ พลังใจพลังสติ ที่สำคัญนะ เราต้องฝึกทุกวันฝึกต่อเนื่อง หากไม่ได้ฝึกต่อวัน ไม่ได้ฝึกต่อเนื่องก็ สามารถทำต่อได้ ไม่ผิดไม่ถูกนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเรานะคะ เราเลือกเวลาได้ทุกที่ทุกเวลาไม่มีคำว่ารอรอก่อนไม่ต้องรอนะคะ ที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ การสวัสดีค่ะครูถาเคลียร์เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอรับพลังสวัสดีค่ะน้องแพรเดี๋ยวเจอกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้มีเวลาประมาณ ไม่เกินสิบนาทีนะคะ เพราะว่าลูกศิษย์รออยู่นะคะ ก็มาฝึก ภูมิคุ้มกันจิตด้วยกัน อ่า ว้าววันนั้นสำรวจเมืองไทยเนาะก็พลังงานว้าวมากก็คือ อ่าส่วนมากแล้วจิตตกเนาะเพราะว่าโควิดครั้งที่สี่แต่เราจะเลือกให้สิ่งแวดล้อมหรือสั่งนะสิ่งแวดล้อมอ่าเหตุการณ์ต่างๆมาครอบคลุมครอบงำใจเราได้ไหมถ้าเลือกนะทุกคนก็เลือกไม่อยากให้มาครอบครอบงำครอบคลุมจิตใจของเราแต่เราสามารถเลือกใจเราให้เป็นผู้นำฝึกตรงนี้ต่อเนื่องเรื่อยๆจากการสูดลมหายใจเข้าลึกๆหลายคนบอกว่าทำแล้วฝึกมาแล้วทำมาตั้งเยอะและเยอะแยะแล้วแต่นะอ่าแต่บางครั้ง ภาวะของพลังงานเหล่านี้มากมายเหลือเกินพลังงานลบนะคะทั้งประเทศ เข้ามากระทบสะเทือนแน่นอนค่ะแต่สิ่งที่เราสามารถทำได้ฝึกได้ก็คือตั้งจิตนะคะเราจูนจิตโฟกัสจิตตั้งจิตของเราตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราทำอะไรบ้างนั่งสมาธิหายใจออกกำลังกายการให้พลังชีวิตตัวเองนะคะให้เวลากับตัวเองอย่างน้อยวันละห้านาทีนะ สองถึงห้า นาทีทำต่อเนื่องอาบน้ำก็ทำได้ สวัสดีค่ะพี่ปัดสวัสดีค่ะพี่แมวสวัสดีค่ะคุณพรเทพสวัสดีค่ะทุกคนค่ะก็มาชวนรับพลัง พลังงานดีๆนะคะแล้วก็ส่งพลังให้เมืองไทยเพราะว่าวันนี้อาจจะไม่ได้ชวนทุกคนฝึกนะคะส่งพลังแบบ ที่หน้าเพจแต่ว่าจะส่งและเคลียร์และส่งไปให้ทุกคนที่เมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะคะให้ทุกคนมาฝึกจิตฝึกสติฝึกสมาธิฝึกการอยู่กับที่นี่เดี๋ยวนี้นะคะให้เป็นพลังชีวิตของตัวเองให้มากขึ้น อ่าครูถาบอกรับพลังขอบคุณมากๆค่ะ อืมแล้วว่าทำไมฝึกกันง่ายๆจริงๆแล้วมันง่ายมากเลยที่ติดขัดก็คือความคิดของเรานะคะทุกคนเพราะว่าเราจะติดกับดักของความคิด ตื่นขึ้นมาสังเกตตัวเองไหมคะว่าคิดเรื่องอะไร อย่างแรกเลยเรื่องเงิน ตายแน่ แย่แล้วไม่ไหววันนี้ตายแน่นอนวันนี้จะมีคนมาซื้อของไหมวันนี้จะมีจุดๆๆนะอ่ะ บางคนก็คิดว่า โควิดมาว้าวติดแถวหมู่บ้านหรือที่เมืองไทยแย่แล้วฉันกลัวกลัวมากกลัวจังเลยติดแน่นอนเลยเพื่อนบ้านเป็นแล้วฉันทำยังไงดีเกิดภาวะของจิตใจเศร้าหมองหรือว่าสะเทือนจากความคิดของเราที่เป็นตัวปั่นป่วน ทำให้ เมื่อความคิดนะคะคิดแบบไหนจะเป็นแบบนั้นไม่ว่าจะคิดบวกคิดดีคิดเลวคิดร้ายจริงไม่จริงใช่ไม่ใช่หน้าที่ของสมองหน้าที่ของจิตก็คือบันทึกจดจำและเล่นสิ่งนั้นสวัสดีจ้าฮันนี่ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามอ่าแล้วก็รับพลังกับโค้ชสวัสดีค่ะน้องเค้ก สวัสดีเพื่อนๆทุกคนน้องเค้กบอกสวัสดีค่ะอ่า แล้วเมื่อเรารู้ไม่เท่าทันความคิดรู้ไม่เท่าทันอารมณ์นะคะสิ่งเหล่านี้จะปั่นป่วนจะดึงเราไปอยู่ในคลื่นของคิดวนๆที่เป็นเหมือนสไปรัลก็คือแบบเหมือนเลขหนึ่งบ้านเมืองไทยใช่ไหมคะหรือ universe จะขึ้นมาปุ๊บปั่นป่วนเข้ามาที่จอประสาทตาของเราก็ดึงเราไปเล่นไปวนไปขลุกไปตีไปเล่นไปยำไปตีแบบมันมากค่ะอารมณ์ในด้านลบจึงเกิดขึ้นแล้วเราออกมาจากตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ฝึกอยู่กับที่นี่เดี๋ยวนี้อยู่ที่กายอยู่ที่ใจอยู่ที่การรู้สึกตัวนะคะรู้สึกที่กายว่า ขณะนี้นะคะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเสื้อผ้ากระทบร่างกายตรงไหนบ้างนะคะ กระพริบตาไหมปากขยับขยิบแบบไหนบ้างมือขยับทางไหนบ้างยืนเท้าซ้ายหรือขวาน้ำหนักข้างไหนมากกว่าปวดไหมเกร็งไหมเมื่อยไหมแล้วก็เสียงข้างนอกเข้ามากระทบจิตใจไหมอ่าชอบไม่ชอบเฉยๆรู้เท่าทันความคิดนะคะ ห้ามไม่ได้แต่ว่าเราสามารถกลับมาที่กายที่ใจรู้ว่าไม่ชอบห้ามไม่ได้แต่แค่รู้สึกว่าอ่ะไม่ชอบเปลี่ยนโฟกัสทันที การทำแบบนี้คือการฝึกจิตง่ายๆฝึกสภาวะใจให้กลับมารู้เท่าทันความคิดนะคะความคิดเรื่องลบเกิดขึ้นมาปุ๊บเปลี่ยนโฟกัสกลับมาอยู่ที่นี่เดี๋ยวนี้เพราะความคิดเหล่านั้นเป็นมายาความคิดไม่มีอยู่จริงจริงเพราะเราเชื่อว่ามันใช่ นะคะแล้วเปลี่ยนจากคำว่ากลัวคำว่าดีไม่ดีชอบไม่ชอบให้มาอยู่ที่นี่เปลี่ยนว่าวันนี้ช่างโคตรโชคดีมหัศจรรย์สุดยอดนะชีวิตเรามีความมั่งคั่งเหลือเฟือมั่งคั่งยังไงคะไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเงินนะมั่งคั่งที่จิตใจที่มีพลังมีการตื่นรู้มีการรู้สึกตัวว่า วันนี้หากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเราจะทำยังไงต่อไป นะอยู่กับความกลัวไม่สามารถให้ผลลัพธ์กับชีวิตที่ชัดเจนได้แต่หากว่า เรานะคะรู้เท่าทันเปลี่ยนโฟกัสกลับมาอยู่ที่นี่บ่อยๆมาอยู่ที่นี่มาอยู่ที่นี่นะคะรู้ว่า ใจของเราเป็นยังไงรู้ว่าความคิดที่ไปตัดสินคนอื่นเชื่อไม่เชื่อชอบไม่ชอบคนนั้นดีคนนี้ไม่ดีคนนี้สูงคนนี้ดำคนนี้โอ๊ยไม่ถูกใจเราเลยนี่คือความทุกข์ที่ความคิดเราที่เราเสพมาบันทึกมาจากหนังการฟังเพลงการใช้ชีวิตประจำวันจากสิ่งที่เราคุ้นเคยและเคยชินตัดสินว่าคนอื่น ดูถูกตัวเองแล้วว่าตัวเองซ้ำๆพฤติกรรมแบบนี้คือเขาเรียก repetition ที่ภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาอังกฤษเรียก repetition behavioral อ่าเพอนะคะคือความประพฤติของเราแต่เมืองไทยก็คือการทำซ้ำๆซากๆจากการที่ขอบคุณมากๆค่ะพี่เล็กขอบคุณค่ะ ที่เราคิดพูดทำ สิ่งไหนสิ่งที่เราเชื่อความเชื่อ belief system ก็คือระบบความเชื่อของเรา pattern ความคิดของเราจากประเทศเชื้อชาติบ้านเมืองภาษาวัฒนธรรมพิธีกรรม อ่าไม่ได้ผิดไม่ได้ถูกนะคะแต่คุณเชื่อแบบไหนมันจะเป็นแบบนั้นถ้าเชื่อว่าเราไม่ดี จิตของคุณจะปรุงแต่งขึ้นมาว่าอ่าเป็นทำแบบนี้ทำแบบนี้ให้คุณทำในสิ่งที่คุณเชื่อว่าคุณไม่ดีถ้าบอกว่าคนนี้เป็นแบบนี้แบบนี้สิ่งที่คุณคิดออกไปปล่อยออกไปส่งออกไปสิ่งนั้นจะย้อนกลับมาเข้าหาคุณรู้ทันไม่ทันตั้งใจไม่ตั้งใจสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นเพราะจิตของเรามีหน้า นะก็คือใจของเราเนาะมีใจมีจิตก็คือความคิดอ่ามีร่างกายอ่าแต่ละคนเรียกแตกต่างไม่ได้ผิดไม่ได้ถูกแต่สิ่งที่เราคิดพูดทำเขาจะบันทึกจดจำและเล่นสิ่งนั้นทันที เหมือนอ่านะ วิดีโอ ดี วี ดี ในโทรศัพท์ของเรามีกล้องเราสามารถ snapshot ถ่ายภาพนั่นคืออ่า memory ความจำของเราเวลาเราถ่ายภาพถ้าคุณอ้าปากอยู่อย่างเงี้ย มันก็จะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะคือบันทึกจดจำไปแล้วถ้าการเล่นบันทึกนะคะก็จะบันทึกว่าถ้าซีนนี้เราช็อตเอ่อเราถ่ายอันนี้นะคะอ่าตอนนี้กำลังถ่ายไลฟ์มันก็จะอยู่ภาพแบบนี้ซึ่งจริงๆแล้วถ้ามองให้ละเอียดเข้าไปคุณจะเห็นว่า ตัวของเราจะเป็นการโปรแกรมโปรแกรมและบันทึกภาพเสียงนั้นนะคะ ทุกวินาทีทุกขณะจิตทุกลมหายใจเข้าออกแต่จิตจะเลือกว่าชอบไม่ชอบใช่ไม่ใช่ ในหนึ่งวินาทีประมาณ สองพัน เมกะไบต์นะคะ million เมกะไบต์สองไม่ใช่ สองพัน สองล้าน ภาพพิกเซลที่มันเข้ามาปึ้งแล้วเราจะเลือกรับเฉพาะ สามสี่ อย่างที่เราชอบไม่ชอบแล้วก็เก็บเป็น memory ไว้นอกนั้นจะเป็นภาพที่เบลอเราไม่ได้จดจำตัวนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อนหากคุณคิดลบทุกวันคุณจะเจอแต่เรื่องลบๆทุกวันรู้ไม่รู้ตั้งใจไม่ตั้งใจคุณจะเป็นสิ่งนั้นแต่เมื่อการฝึกนะคะอยู่กับที่นี่เดี๋ยวนี้ฝึกอ่า install หรือว่าติดตั้งสตินะคะ อยู่กับกายกับใจของเรามากขึ้น ตัวนี้จะเป็นตัว alert หรือเป็นตัวที่เตือนเราดิ้งขึ้นมาอ่าคิดไปแล้วกลับมาอยู่ที่นี่ เปลี่ยนโฟกัสอ่าเมื่อเราฝึกตรงนี้มากขึ้นมากขึ้น ตัวนี้จะเป็นตัวขยายกำลัง เป็นพลังชีวิต พลังสติ พลังจิต ที่เราสามารถใส่โปรแกรมใหม่เข้าไป หรือบันทึกจดจำข้อมูลใหม่ ๆ ที่เราต้องการ ข้อมูลที่ให้ผลลัพธ์กับชีวิตเท่านั้นอ่าและตัวนี้จะเป็นตัวภูมิคุ้มกันนะคะ สติมาปัญญาเกิดเคยได้ยินนะคะ แต่ส่วนมากแล้วจะเกิดที่ความคิดไม่ใช่ที่กายที่ใจที่สติ เพราะว่าจำมาไม่ได้ฝึกต่อเนื่อง แล้ววันนี้คุณพร้อมมาฝึกนะคะ ติดตั้งสติภูมิคุ้มกันจิตใจนะคะ ภาวะจิตใจของคุณให้แข็งแรงหรือยัง หากคุณพร้อมนะ ลงมือทำได้ทุกวันเลย ยืนอยู่ที่ไหนเข้าห้องน้ำถ่ายหนักถ่ายเบากินข้าว ตื่นขึ้นมาออกกำลังกายไม่ว่าจะนะ ทุกลักษณะทุกอิริยาบถในการฝึกอยู่กับที่นี่เดี๋ยวนี้ใช้เทคนิคนี้ได้หมดเลย แต่ทำต่อเนื่องนะคะ ทุกวันทุกวันวันไหนทำไม่ได้ทำลืมเอากลับมาอยู่ที่นี่ออกไปอยู่กับธรรมชาติ ออกไปอยู่กับสัตว์เลี้ยงออกมาอยู่กับสีเขียวนะคะ แล้วก็รับพลังแสงแดดนะคะ เพื่อถ่ายเทข้อมูลลบๆในใจของเราและกลับมาอยู่นะคะ เชื่อมอยู่กับธรรมชาติธรรมชาติ และก็เชื่อมกับภายในของเรา ตัวพระเจ้าของเรา ตัว inner self ก็คือตัวภายในตัวคุรุของเรา ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานของเรานะคะ พระในใจของเรา วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามและก็รับพลัง วันนี้โค้ชออนก็เคลียร์พลังงานให้เมืองไทย แล้วก็ทุกคนที่อยู่ที่มารับฟังตอนนี้และกลับมาฟังย้อนหลังนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ รักและคิดถึงวันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ